ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาขุดดู่ทุ่งนะครับอยู่กลางทุ่งดู่ทุ่งครับมารอบนี้นะครับผ่านไปแค่ปีเดียวหายไปเยอะมากเลยนะครับวันนี้เราจะพามาดูลักษณะของต้นดู่ทุ่งหัวดู่ทุ่งแล้วก็ไปดูสรรพคุณกันเป็นปีที่2แล้วที่เรามาขุดนะครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือดู่ทุ่งนะครับดูลักษณะใบนะครับลายๆแบบนี้อันนี้คือใบดู่ทุ่งนะวันนี้เราก็จะเก็บเมล็ดไปด้วยครับผมมาตั้งไกลมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ดู่ทุ่งเป็นสมุนไพรสำหรับคุณผู้ชายเลยนะครับอันนี้คือเมล็ดของเขาครับคุณผู้ชมยังไม่แก่ไม่แน่ใจว่าแก่หรือยังเดี๋ยวลองหาเมล็ดที่มันแก่กว่านี้ดูเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาเดินดูก่อน ป่าที่อยู่ก็จะเป็นป่าริมน้ำนะครับหรือเขาเรียกว่าป่าทามนั่นเองโอ้อยู่นี่ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาเก็บเมล็ดอีกทีนึงนะครับเอาไปเมล็ดไปเพาะไว้เพราะว่าลักษณะป่าแบบนี้ที่บ้านผมก็มีเหมือนกัน ดูครับอันนี้ใบอ่อนของเขาครับ อันนี้คือดอกครับผม ดูครับเต็มทุ่งเลย มีแต่ดู่ทุ่งทั้งนั้นเลยครับ อันนี้พี่บีกำลังขุดยากไหมพี่บี
ยากครับ
แต่มันก็โอเคกว่าตอนนั้นไหม
ดีกว่าเพราะว่า
มันดินมันไม่แข็งเนาะ
ดินไม่แข็ง
เสียงเริ่มหอบแล้วนะครับมาดูพี่ป๋องแป้งครับผมโอ้รากสวยเด้อันนั้นน้องปื๊ดนะครับ เรามาดูกันก่อนเดี๋ยวผมค่อยเล่าสรรพคุณไปนะครับให้เห็นหัวรากก่อนอันนั้นพี่ติ๊กนะครับ อยู่ในพงหญ้าของพี่ป๋องแป้งก็สวยนะครับคุณผู้ชมดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหนียวๆได้แล้วเหรอพี่บี อันนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมแต่พอได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณไปเลยนะครับดู่ทุ่งนะครับเป็นสมุนไพรเพิ่มขนาดของผู้ชายเลยนะครับแต่ข้อห้ามมันเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเอาหัวสดๆแบบนี้เราเอาไปทานะครับรับรองว่าเปื่อยแน่นอนครับเปื่อยก็คืออันนั้นนั่นแหละครับเปื่อยแล้วก็อาจทำให้เกิดอาการติดเชื้อได้เลยนะครับถ้าใครเอาไปใช้ไม่ถูกวิธีแต่วิธีใช้ให้ถูกวิธีก็คือการเอาไปหมักน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวนะครับใช้ได้หมดเลยหรือว่าเป็นน้ำมันนวดนะครับสูตรนี้ใช้ได้นะครับแต่เราต้องเอาไปปั่นแห้งก่อนเอาหัวของเขาไปปั่นแห้งแล้วก็ใช้ผงนะครับมาหมักไว้หมักสักประมาณ15ถึงเดือนหนึ่งนะครับ15วันถึงเดือนหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนวดถูนะครับแล้วก็ใช้สักประมาณ 10-15 นาทีก็ค่อยล้างออกนะครับอย่าไปพอกไว้ทั้งคืนนะถ้าใครไปพอกไว้ทั้งคืนนี้เกิดอาการบวมแล้วก็เกิดอาการแพ้แน่นอนครับแต่ถ้าใช้แบบกระตุ้นทีละนิดวันละนิดก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ดู่ทุ่งนะครับมีการนำหัวของเขานะครับคุณผู้ชมไปใช้เป็นยาสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์ปวดข้อนะครับตัวนี้เอาไปหมักน้ำมันเช่นกันแต่เปลี่ยนจากการทาองคชาตมาเปลี่ยนเป็นการทาสำหรับคนที่ปวดข้อปวดเข่านะครับแล้วก็อีกสรรพคุณหนึ่งก็คือใช้ในการขับลมนะครับแต่อันนี้ไม่แนะนำนะคุณผู้ชมเพราะว่าดู่ทุ่งมีหลายท่านที่เอาไปดองเหล้าหรือว่าไปต้มดื่มนะครับจะแสบบริเวณลำไส้นะครับคุณผู้ชมแสบปากมากๆเลยอันนี้ถ้าจะกินให้ระมัดระวังดีๆเพราะว่าอันตรายค่อนข้างเยอะครับผมถ้าจะกินต้องคิดดีๆก่อนนะแต่ถ้าไปใช้ภายนอกก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าเขาค่อนข้างอันตรายนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูหัวตรงที่พี่ติ๊กนะครับ ป้าสวยอยู่ครับคุณผู้ชมแต่ก็ขุดง่ายนะขุดง่ายกว่าตอนที่เรามารอบที่แล้ว นี่แล้วมันก็ขุดต่อกันได้เลยเนาะ มากับคุณหมออ้ำด้วยนะครับแต่นั้นไม่ได้ขุดนะครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะขุดไม่ไหวดูจากสภาพ <laughs> แล้วก็น้องทองนะครับสวัสดี FC หน่อยก็น้องทองก็เสียไม่พอกันนะครับคุณผู้ชมก็ให้น้องปื๊ดน้องติ๊กน้องปอกแป้งขุดนะครับ มาครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมน้ำมันนวดตัวหรือ massage oil นะครับต่อไปก็คือผงดู่ทุ่งที่เราทำการกรองเรียบร้อยแล้วปั่นเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นผงแบบนี้เทลงไปเลยครับ ตอนเทระวังเข้าตานะคุณผู้ชมผมบอกเลยทรมานมากๆเพราะว่าตอนที่เราปั่นนะครับใช้เครื่องปั่นสมุนไพรปั่นแล้วมันจะมีฝุ่นผงต้องใส่แว่นตาต้องใส่แมสถ้าไม่ใส่คือจะแสบไปหมดเลยครับแสบไปทั่วดวงตาแสบไปทั้งใบหน้าเลยคือต้องระมัดระวังมากๆผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมบางท่านขายแพงเพราะว่าขั้นตอนการทำมันค่อนข้างทรมานจริงๆครับกว่าจะมาเป็นผงได้ยากครับ ค่อยๆคนนะครับ เวลาตกตะกอนก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะอยู่ด้านล่างหมดเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตรงที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว น้ำใสมากคุณผู้ชม ใช้ไม่เยอะ ทาใส่ผิวนะครับ จะรู้สึกอุ่นๆขึ้นทันทีเลย นี่ครับ เวลาทาเขาซึมเร็วมากคุณผู้ชม แล้วก็จะรู้สึกอุ่นๆเลย ตั้งแต่ตอนเราทา เนี่ยอุ่นมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างสำหรับการมาเก็บดู่ทุ่งของเรานะครับ เป็นปีที่2แล้ว ปีที่แล้วนะครับ ก็ทุลักทุเลเหมือนกัน เกือบน้ำท่วมนะครับ แต่ปีนี้ท่วมจริงครับ ดูครับมีแต่หัวสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ถ้าใครอยากได้ยังไงนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ ก็ตัวนี้จะเอาไปปลูกด้วย เอาไปหมักน้ำมันไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้นคงให้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีแต่หัวใหญ่ๆ มันปลูกยังไงก็ไม่รอดนะครับ ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษนะครับ จะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนาสวยๆ แล้วก็มีดู่ทุ่งหัวใหญ่ๆครับ สวัสดีครับ